เอา จ้อน จ้อนเฮามีมั้ยจ๊ะ
จ้อนตรงเหีย
เพื่อที่เอาจ้อนให้ ลุงเดชเอาไปบ้าน <laughs> ลุงเดชมากินก๋วยจั๊บ แต่ใส่มันหยาดถ้วย เอาคำนั่นเลย เปิ้นเรียบร้อยแล้ว
เอาเด็ก โอเคว่าลูกหมอน
บ่ มันเนี่ยสมัยนี้เนาะ ผัดกะเพราหมูกรอบ
ส่งมาที่ เอามาส่งย่าง ย่างกิน มีถ้วยมีจ้อน กินก็พอได้อยู่
แต่มันน้อยเยอะนะ
อร่อยไหม เผ็ดไหม
มาเผ็ด
พริกน้ำปลามีมะนาวมาหั่นนะ มี You want that one?
No, it's good.
ไม่เอาละอ่ะ
พอเนี่ย แกงเผ็ดกับมะนาว
มันเป็นหยัง บางทีเปิ้นก็บ่ฮู้จัก แต่อยู่บ้านน่ะต้องมีถ้วยพริกน้ำปลาตลอด
พักยกกิ๋นข้าวเจ้า ต๋อนเจ๊าจาคอบซื้อข้าวปั้นมาหื้ออันนึ่ง สมศรีก็กิ๋น อันนี้สั่งผัดซีอิ๊ว สั่งข้าวผัดหมูกรอบมาหื้อจาคอบ แล้วก็มาหื้อหลานสองคน ตัดหญ้าคนนึ่ง ลอกคลองคนนึ่ง เอาผักบุ้งออกเจ้า ผักบุ้งเยอะเกิน ผักบุ้งยอดยาวๆ นั่นแหละ แต่เราเอาออก เพราะมันแก่แล้วฮากมันเยอะ ก็เลยเอาออกเจ้า มันจะได้โล่งๆ เสร็จแล้วก็มาต่อ ปูผ้ายางต่อค่ะ ฝั่งนู้นเสร็จแล้ว สีเขียวนี่ต๋าลืมต๋าลายหมด เพราะว่าผ้ายางมันสีเขียวเนี่ย ถ้าใครจะซื้ออย่าซื้อสีเขียวนะ เพราะว่าสีเขียวนี่มันต๋าลายเจ้า เวลาดีนะแดด ขนาดแดดออกนะ สมศรียังต๋าลายเลย บอกหลานสาวว่าทำไมไม่ไปดูกันบ้าง เพราะหลานสาวลอกคลองนะ จาคอบก็กลับบ้านไง สมศรีอยู่คนเดียว สมศรีก็ไปต๋ามมันเนี่ย มันเป๋นห้องหยังอะ มันเป๋นคลองอะเนาะ ยาวสุดลูกหูลูกต๋า <laughs> อยู่คนละทิศละทาง จ้างหลานบ่าวมาอีก ลูกหลานกั๋นนี่แหละ เออ เขาก็มาตัดหญ้าให้ เขามาตัดหญ้าให้แถวหน้าบ้านลุงเดช ลุงเดชตัดคนเดียวบ่ไหวเจ้า สมศรีก็ปูผ้า หลานสาวอีกคนนึ่งก็ลอกคลองเจ้า ลอกเอาผักบุ้งมันออก มันเยอะจริงๆ มันรกอะ ก็เลยลอก ฝนก็ตกปอยๆ แล้วก็เปียกอยู่ในนั้นอะ ทั้งซักแห้งเลยอยู่ในนั้นเลยเจ้า <laughs> ก็บ่ฮู้จะเยียะจะใดเนาะ ไม่รู้จะทำยังไงอะ เราก็ทำต๋ามแบบนี้แหละเจ้า ค่อยๆ ทำไป อันนี้ทำจะต้องตัดร่องมันด้วยนะ ระหว่างต้นมันนะเจ้า เวลาเราใส่ปุ๋ยมันจะได้ไม่เค็มเนาะ อันนี้จาคอบมาเก็บงานค่ะ <laughs> เมียทำเสร็จแล้วจาคอบมาเก็บงาน
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 40 ต้น ตัดด้วยนะ แบ่งแยกด้วย มันมีสี That one make me eye
Make your eyes crazy.
เออ ถ้าใครจะซื้ออย่าซื้อสีเขียวนะ ถ้าทำตอนแดดนะ ต๋าหูต๋าลายหมด อีสมศรีขนาดไม่แดดนะเนี่ย You know when I stand up, I want to fall down.
You looking see, you looking little bit more long and then you know how.
Yeah.
Not nice. ถ้าใครจะซื้อจะอย่าซื้อสีเขียว เพราะว่า now today not have sun. If have sun, oh, make you crazy, you know that. Little bit more crazy.
And these?
<sighs> โอ้ย <coughs> You hungry ไหม
No.
You already eat?
I eat it together with you.
Okay.
มันดีน่ะมันต่อไปมือมันปีกันดู
Ooh, very nice. ลูกทิพย์ดู
หนาปะเลย
Yes, very, very nice.
อันนั้นหลอกคอง มึงเยว่าใส่เก็บ
หนามั้งสีว่ะ
ฮะ
หนาตึงมือจักตึงป้อมแป้
ก็น่าก็มันมีไฟหญ้า
ของเก่าของใหม่เดินสามหายปักกูมุ่งไม่เลยเนาะ มันลอยมากันบึ้งควางเว้ย
โอ
นี่ปัญหานะ
้
หิวแก้เหี่ยวว่ะ
มีอยู่จะได้อีกจะแต่อัน ซ้ำป้าป้าสีเขียวที่ปีตาลายเท่าแดงดำกำกุ้มลูกกับมึงว่ะมึงไปแยงมึงไปแยง <laughs> นะ
งูนี่เหรองูเหลี่ยม
ไหน
ยาสีเขียว
ก็หน้ากาปีว่าจะขอเท่าดีนะมันแดดถ้ามันแดดกูเป็นลมอยู่นี่แหละกูว่ะ
โอ้ยฮ้อนแล้วมีแดงต้องแต่มันบดเลยนะ
เออแล้วน้องไปพออย่างผ้าสีเขียวอัตราลายมัน มีสีเขียวมาม่อนนะ เอ้ยอีมันนี่ยังมาฝอกกูฝอกยาดมผมได้ซื้อมา
อีเพิ่งเนี่ยอาชีพจะจ้างนะกูพยายามปิดมาอู้อีเพิ่งถ้ามึงจะไปเปิดที่แล้วจะไปเจอกาดเด้อ
จะมา โอ้ยปูผ้ายางเหนื่อยหนาวแล้วตากฝนทั้งวันทั้งคืนตากฝนตั้งแต่เจ้ามาละฝนตกตั้งแต่6 โมงจนซีกระเปียอยู่เย็นทั้งวันเจ้า ถามว่าบางคนก็ถามว่าปูผ้ายางทำไมปูผ้ายางเพื่อ ไม่ให้ หญ้าขึ้นเหนื่อยนะเจ็บแอวปวดหลังอ่ะ วันนี้ได้แค่ กี่ต้น40 กว่าต้น ทำคนเดียวนะคะอีกคนหลานสาวหลอกคลองใส่ไก่เนี่ยเห็นไหม หลอกเอาผักบุ้งออกมันเยอะเกิน มันก็เอาไปให้หมูน้อยเอาไปให้หมูกิน ตากฝน มันตกซีมันตก มีคนถามว่าผ้ายางอ่ะ ปักหมุดแล้ว หมุดมันหมดแล้วแหละเออหมุดมันหมด สมศรีสั่งมาแล้วยังครบแต่เจ้า อีกอย่างก็คือ เป็นห้องอย่างเห็นไหมฝนตกแล้วมันไม่ปลิวนะ มันไม่มีลมอ่ะ not have wind ใช่ไหม
No, not having.
no wind เนี่ยผ้ายางมันกำปิวนะเจ้า
No.
วันนี้มันมีสีเขียวมาม้วนหนึ่ง ผ้ายางกับมดเดี๋ยวเรามาของมาถึงพรุ่งนี้ ถามว่าสมศรีหมดไปเท่าไหร่ตอนนี้เหรอตอนนี้หมดไปประมาณ10,000 กว่าบาทแล้ว เอ๊ะ ไอ้แดง เข้า เอาเครื่องกิ๋นแล้วยังจะมายุ่งอีก เดี๋ยวโดนตี๋ ไปหาป้อมึงเลย ตอนนี้สมศรีก็หมดไป 10,000 กว่าบาทแล้ว ถ้าปูเสร็จแล้ว สมศรีจะมาชี้แจงรายละเอียดให้ฟังนะคะ ถามว่ามันเป็นผ้ายาง มันไม่ใช่พลาสติกที่เขาปู อันอย่างเป็นเท่าอย่างที่เขาปูสระ ไม่ใช่นะคะ อันนี้มันเป็นสแลน เป็นสแลนแบบอย่างหนาอย่างดี เกรดเอ สมศรีไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ วันนั้นวันสมศรีปูวันแรกอะ เสร็จแล้วสมศรียกดูหญ้ามันเหลือง หญ้ามันตายนะ ถามว่ามันจะอยู่ได้นานไหม ไม่รู้ แต่ที่เขาโฆษณาบอกว่าอยู่ได้ 5-6 ปี บอกว่าเดี๋ยวมันก็จะยุ่ยสลายไป อันนี้เราก็เนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ไม่งั้นเขาจะได้ขายเหรอ <laughs> เนาะ ของมันก็ต้อง ถ้าจะให้ตัดหญ้าก็ไม่ไหว อย่างที่บอกนั่นแหละ ทั้งหมด สวนทั้งหมดนี่รวมทั้งสระทั้งคลองทุกอย่างนี่ก็ประมาณ 4 ไร่เจ้า ประมาณ 4 ไร่ แล้วก็ทุกอย่างมันก็ต้องลงทุนนะเนาะ เราตัดหญ้าไม่ไหวอะ โดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ย ไม่ถึงเดือนหญ้ายาวแล้ว ไม่ถึงเดือนหญ้ายาวแล้วอย่างเงี้ย แล้วลุงเดชคนเดียวแกตัดไม่ไหวหรอก แกเหนื่อย เพราะว่าเครื่องตัดหญ้ามันหนักเนาะ สมศรี